เดอลาโฮย่าเผยว่าพวกเขาจะไม่มีวันชกกับทางเดวินฮานีย์อีก โดยล่าสุดนั้นโปรโมเตอร์แห่งโกลเด้นบอยอย่างออสการ์เดลาโฮย่าได้ออกมาเปิดเผยว่า ผมจะไม่มีวันให้เดวินฮานีย์ชกกับนักชกของเราเด็ดขาด เมื่อถูกถามว่าการตัดสินใจในครั้งนี้ มีความเกี่ยวข้องกับการแสดงท่าทีหลบเลี่ยงของทางเดวินฮานีย์ในการชกกับโฮเซ่รามิเรสนักชกในสังกัดเดลาโฮย่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหรือไม่ หรือเป็นความขัดแย้งกันระหว่างโปรโมเตอร์กับทางบิลฮานีผู้เป็นพ่อผู้จัดการและผู้ฝึกสอน หรือข้อเท็จจริงที่ว่าเดวินฮานีฟ้องทางไรอันกาเซีย ในข้อหาทำร้ายร่างกาย หลังจากที่ทั้งคู่ชกกันในเดือนเมษายนเมื่อปี 2024 ซึ่งกาเซียสามารถล้มฮานี่ได้ 3 ครั้ง แต่จากนั้นก็มีการส่งผลการทดสอบ PED ที่เป็นบวกถึง 3 ครั้ง เดลาโฮย่าก็ได้กล่าวว่าทั้งหมดที่กล่าวมา ผมจะไม่เสียเวลาไปกับทางเดวินฮานี่ โดยเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ดูเหมือนว่าข่าวการชกรีแมตช์ระหว่างไรอันกาเซียและทางเดวินฮานี่จะเป็นแมตช์ชกมวยที่สำคัญที่สุดในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้ ส่วนทางบิลฮานี่พ่อและเทรนเนอร์ของทางเดวินฮานี่รู้สึกสบายใจกับข่าวนี้ โดยเขากล่าวว่าผมรู้สึกว่านักชกในสังกัดของเดลาโฮย่ารวมถึงอดีตแชมป์โลกในรุ่นไลท์เวทจอร์จลินาเลสเมื่อพิจารณาแล้วว่าพวกเขาไม่สามารถเอาชนะเราได้อย่างแน่นอนบิลฮานี่พ่อและเทรนเนอร์ของทางเดวินฮานี่กล่าวนั่นเอง